สวัสดีครับนักเรียนทุกคนครับพบกันอีกครั้งนะครับกับรายวิชาประวัติศาสตร์สากลนะครับพบกันอีกครั้งกับครูโอ ปราศรัยสำหรับวันนี้ครับครูพามารู้จักกับบทเรียนเรื่องของการปฏิรูปศาสนานะครับเนื้อหาจะเป็นอย่างไรเรามาดูสองช่วงนี้กันเลยดีกว่าครับ หัวใจหนึ่งเลยที่ครูจะเอามาพูดสำหรับวันนี้นะครับก็คือการเปลี่ยนแปลงสำคัญซึ่งคนเราเปลี่ยนความคิดละจากการเชื่อเฉพาะศาสนาจักรแต่เป็นความเชื่อที่เป็นเชื่อตัวเองมากขึ้นเพราะงั้นสิ่งแรกที่มีการเปลี่ยนเลยครับก็คือการปฏิรูปศาสนาครับ การปฏิรูปศาสนาครับหรือว่า Religious Reformation นะครับซึ่งเป็นการปฏิรูปแนวคิดสำคัญซึ่งเกิดขึ้นในคริสตจักรโรมันคาทอลิกครับ จากเดิมคริสตจักรนี้เป็นหนึ่งเดียวกันถูกไหมครับและตั้งแต่เริ่มตั้งศาสนามาในสมัยยุคโรมันนะครับแล้วขยายพื้นที่ออกไปจนทั่วในยุคกลางแล้วก็ครอบงำทุกวิธีคิดและการกระทำของผู้คนในยุคนี้ แต่ยุคนี้มันมีการเปลี่ยนแปลงครับเพราะเมื่อคนเชื่อในตัวเองมากขึ้นคนก็จะกลับไปตั้งคำถามกับศาสนาจักรว่าทำไมจึงคิดแบบนั้นทำไมจึงบอกว่าโลกแบนทำไมจะต้องเข้าถึงพระเจ้าผ่านบาทหลวงอย่างเดียวล่ะ ซึ่งเหตุผลสำคัญในการปฏิรูปศาสนามีอะไรบ้างครับประเด็นที่หนึ่งเลยครับนักเรียนก็คือการตั้งคำถามกับศาสนาจักรมากขึ้นนะครับหลายๆส่วนมาจากวิกฤตศรัทธาโดยตรงเนื่องจากศาสนาจักรเนี่ยอยู่กับพื้นที่ที่มีคนบูชามาอย่างต่อเนื่องเกือบพันปีถูกไหมฮะการวิพากษ์วิจารณ์เกิดขึ้นไม่ได้ไม่สามารถมีใครเข้าถึงได้และเมื่อเป็นอย่างนั้นอยู่ตัวเอง safe zone ตลอดเวลาเนี่ยก็เกิดคำถามเยอะมากถึงการทุจริตคอร์รัปชันการเก็บเงินค่าทำบุญเยอะมากๆเลยมีหนำซ้ำยังพูดถึงการสร้างวิหารจำนวนมากขณะที่ประชาชนนั้นยังคงแร้นแค้นอยู่นะครับ ปัจจัยที่สองเลยครับนักเรียนครับก็คือพระมหากษัตริย์เดิมนะครับซึ่งจะเป็นคนที่อุปถัมภ์ค้ำจุนกับศาสนาจักรเดิมใช่ไหมครับแต่ตอนนี้กษัตริย์เองกับเจ้าเมืองแว่นแคว้นต่างๆก็รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยไม่ได้อยากจะออกมาเป็นส่วนหนึ่งของคริสตจักรแล้วแต่อยากออกมาเป็นอิสระของตัวเองซึ่งจะหาใคร support ได้ล่ะ ก็ต้องหาคน support สำคัญครับนั่นก็คือ ส่วนของพ่อค้านั่นเองครับเมื่อพ่อค้ามีการ support เงินพอให้กับกำลังของกษัตริย์กษัตริย์จะมีความมั่งคั่งและมั่นคงพอที่จะก้าวออกมาจากคริสตจักรได้นะครับซึ่งด้วยความคิดนี้แหละก็คือเป็นส่วนหนึ่งของความเชื่ออยู่หลักๆครับอยู่ สองสาม ตัว
หนึ่งเลยนะครับก็คือแนวคิดของมนุษยนิยมที่เชื่อมั่นตามศักยภาพของมนุษย์ในการแสวงหาความรู้และประสบการณ์ด้วยตัวเองมากกว่าความศรัทธาต่อศาสนาจักร สองครับก็คือแนวคิดของปัจเจกนิยมซึ่งยอมรับในอัตลักษณ์ของบุคคลที่เท่าเทียมกัน และสามก็คือแนวคิดชาตินิยมที่จะนำไปสู่การสร้างรัฐชาติในยุโรปซึ่งเนื้อหานั้นจะอยู่ในคาบต่อไปกับครูพรพัฒน์ครับทั้งสามแนวคิดนี้คือแรงผลักดันสำคัญครับที่ทำให้เกิดสังคมยุโรปเข้าสู่ยุคสมัยใหม่นั่นเอง
ซึ่งไอเดียแบบนี้แหละครับมันนำมาสู่การเปลี่ยนแปลงสำคัญอยู่สองครั้งครับ อันที่หนึ่งเลยครับคือบทความสำคัญของบาทหลวงท่านหนึ่งนะครับก็คืออลัสมัสนะครับท่านทรงบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยไบเบิลเนี่ยจะต้องมีการวิพากษ์วิจารณ์นะว่าอะไรที่มันถูกเขียนขึ้นมาแล้วมีการแต่งเติมทีหลังเนี่ยจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงศาสนาคริสต์ควรมีการปฏิรูปตัวเอง
โดยเฉพาะการปฏิรูปให้สอดคล้องกับปรัชญาของพระเยซูในศาสนาคริสต์ ซึ่งพูดถึงความรักในพระเป็นเจ้าและความรักเพื่อนบ้าน ซึ่งถือเป็นแก่นแท้ของคริสตศาสนา แต่คริสตจักรกลับละเลยหัวใจข้อนี้ไป และกลับไปให้ความสำคัญกับพิธีกรรมต่างๆมากกว่า จึงมีการเรียกร้องให้คริสตจักรปฏิรูปตัวเอง และอีกเหตุการณ์สำคัญที่เป็นชนวนเหตุของการปฏิรูปศาสนา นั่นก็คือนโยบายขายใบไถ่บาปของคริสตจักรครับ
บุคคลสำคัญในภาพที่นักเรียนเห็นนะครับคนนี้คือมาร์ตินลูเทอร์นะครับเป็นหนึ่งในบาทหลวงสำคัญที่รู้สึกว่าจริงๆแล้วนโยบายการขายใบไถ่บาปไม่โอเค นโยบายแบบนี้เป็นยังไงครับนักเรียน
ประเด็นแรกเลยครับก็คือนักเรียนอาจจะคุ้นเคยกับคำว่าศีลสารภาพบาปหรือศีลแก้บาปซึ่งเป็นพิธีกรรมหนึ่งของคริสตจักรโรมันคาทอลิกใช่ไหมครับ แต่คริสตจักรในสมัยนั้นได้มีการอนุญาตให้บาทหลวงซึ่งถือเป็นคนกลางในการสื่อสารระหว่างมนุษย์กับพระเจ้า สามารถขายใบไถ่บาปให้กับผู้ที่มาสารภาพบาปได้ ซึ่งทำให้ชาวคริสต์ต้องจ่ายเงินจำนวนมากให้กับคริสตจักรเพื่อแลกกับใบไถ่บาปนั้น
มันเป็นช่องว่างสำคัญที่เกิดการทุจริตของบาทหลวงจำนวนมากซึ่งมีการต่อต้านเรื่องนี้หนักมากนะครับจนนำไปสู่เหตุการณ์สำคัญก็คือการแยกนิกายออกมาเป็นเยอะมากๆเลยนะครับบุคคลสำคัญที่ครูให้ตัวอย่างดูมีสามท่านดังรูปนี้เลยนะครับผมคนแรกเลยก็คือมาร์ตินลูเทอร์สกีใช่ไหมครับมีการแยกนิกายโปรเตสแตนต์มานะครับท่านที่สองก็คือจอห์นคาลวินนะครับแยกนิกายคาลวินส่วนประเทศอังกฤษเองเนี่ยนะครับพระเจ้าเฮนรี่ที่แปดเนี่ยได้มีการแยกตัวออกจากคริสตจักรเลยแล้วก็ตั้งเป็นนิกายอังกฤษของตัวเองนะครับก็จะเห็นว่าโปรเตสแตนต์นั้นไม่ได้มีหนึ่งเดียวแต่ว่ากระจายตามความคิดความเชื่อเพราะถือแนวคิดก็คือมนุษยนิยมและปัจเจกนิยมนั่นเองนะครับ ด้วยเหตุผลอย่างนี้นั่นแหละครับมันจึงมาสู่คำถามที่สามของเราครับการปฏิรูปศาสนามันส่งผลอย่างไรบ้างต่อประวัติศาสตร์ของโลกเราครับ ข้อที่หนึ่งเลยครับนักเรียนครับคือนิกายของศาสนาคริสต์นั้นเปลี่ยนเป็นสองนิกายใหญ่ๆก็คือโรมันคาทอลิกที่ยังนับถือโป๊ปสันตะปาปาเช่นเดิม กับโปรเตสแตนต์นะครับขณะเดียวกันโรมันคาทอลิกก็รับผลสะทกสะเทือนจากเหตุการณ์ครั้งนี้ครับทำให้ต้องมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแล้วก็ปรับปรุงวินัยของนักบวชของตัวเองให้สามารถยังคงความศรัทธาของบรรดาผู้ที่เชื่อถือในคริสตจักรได้อยู่นะครับ และผลอีกประการข้อที่สองซึ่งข้อนี้สำคัญมากเลยนะครับนักเรียนมันจะช่วยทำให้การฟื้นฟูศิลปวิทยาการนั้นเข้าถึงจุดที่ไปต่อได้นั่นก็คือแนวคิดการเข้าถึงพระเจ้านั้นเนี่ยได้รับการรู้สึกว่ามันจะสามารถเกิดขึ้นได้และเราสามารถเข้าถึงความรู้ด้วยตัวเองได้ นั่นก็แปลว่าณจุดนี้ครับแนวคิดของมนุษยนิยมเนี่ยซึ่งต้องการให้มนุษย์เนี่ยไม่ได้มองเฉพาะพระเจ้าสวรรค์ไม่ได้มองเฉพาะคริสตจักรไม่ได้เชื่อทุกอย่างตามศรัทธาแต่ใช้ปัญญาและความเชื่อมั่นในความคิดและความรู้สึกของตัวเองเนี่ยได้รับการยกย่องและได้รับการเห็นความสำคัญไปแล้วซึ่งจุดนี้แหละสำคัญมากครับนักเรียนจุดเล็กๆที่นักเรียนรู้สึกว่าเวลานักเรียนไปซื้อของทำไมเราต้องฟังบรรดารีวิวเวอร์ต่างๆด้วยครับก็เพราะเรารู้สึกว่าความคิดความเห็นเขามันมีประโยชน์ถูกไหมครับประสบการณ์จากผู้ใช้จริงซึ่งนี่แหละเป็นจุดสำคัญที่จะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงในยุคสมัยใหม่นั่นเองครับ ขอบคุณสำหรับแหล่งข้อมูลนะครับการอ้างอิงรูปภาพทั้งหมดนะครับที่เป็นประโยชน์กับการศึกษานะครับผมสำหรับวันนี้พบกันใหม่อีกครั้งนะครับกับครูโอ ปราศรัยสวัสดีครับ